สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับ เป็นพระสมเด็จยุคปลาย พิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์นี้ ก็ถือว่า มีความงดงามมาก องค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะครับ พิมพ์พระประธาน จุดสำคัญก็ต้องมีเส้นรองใต้ตัก หรือบางพิมพ์อาจจะมีเส้นรองใต้ฐานบัวด้วยนะครับ ส่วนพระยุคปลายจุดสังเกตก็คือ องค์นี้จะมีเส้นบังคับพิมพ์ ด้านขวาด้านบนและก็ด้านซ้าย นะครับ การนั่งจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัดแล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ฐานสิงห์ เล็ก กว่ายุคกลางปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง องค์นี้แอนตกท้องช้างเล็กน้อย ส่วนฐานล่างสุดนะฮะ ส่วนมากหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า แล้วก็จุดสำคัญก็คือจะมีเส้น มีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะฮะซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาดูว่า เป็นพระสมเด็จ แม่พิมพ์ยุคไหนนะครับ แม่พิมพ์ของยุคหลวงวิจารณ์ ก็คือยุคปลายจะมี การสร้างพระเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สี่จะมีวาระสำคัญต่างๆ ค่อนข้างจะหลายวาระ ปกติการสร้างพระแต่ละครั้งนะครับ จะมีจำนวนไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์ ซึ่งเป็นจำนวนที่ตามคติความเชื่อโบราณนะครับ องค์นี้ พระเกศก็ยาวทะลุซุ้มออกไปนะครับ ปูนก็งอกขึ้นมาหนานะฮะตาม ฐานตามพื้นผิวต่างๆนะครับ ตามซอกแขน แต่ที่สำคัญที่สุด ที่จะยืนยันว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังก็คือ มีการลงรักมาแต่ก่อนเก่านะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนก็คือตามพื้นผิวนะฮะจะมีรอยแตกรอยหนอนด้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระที่สร้างด้วยเนื้อปูนเปลือกหอย ส่วนเส้นซุ้มก็มีการม้วนเข้าเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด เนื้อก็มีรอยปูไตรอยหนอนด้นนะฮะมีร่องรอยของรักเก่า ที่ยังหลุดไม่หมด มีมวลสารที่เราเห็นชัดเจนคือพวกจุดสีขาวนะครับ ด้านข้างนะครับก็มีรอยปริรอยแยกมีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้ มีการตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน พระเกศแกะได้งดงามอ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป นะครับ พระพักตร์เหมือนผลมะตูมลำคอเห็นชัดเจน หน้าอกก็งดงามนูนเด่นนะฮะ แล้วก็ตรงหน้าท้องก็ลาดลงมา จรดวงแขน ซอกแขนลึกนะครับ การนั่งเห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะครับและเห็นเส้นรองใต้ตักชัดเจน ฐานสิงห์ แงนตกท้องช้างเล็กน้อยนะฮะฐานล่างสุดเห็น การยุบตัวเป็นแนวยาว อันนี้คือจุดที่เรามาดูกันนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์งดงามนะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน และก็มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังก็คือมีการลงรักนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ สร้างใน สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เนื่องจากเราเห็นพระกันข้างเดียว ด้านหลังก็เป็นหลัง มาตรฐานนะฮะเป็นหลังกระดาษ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น นะครับ ผิวก็น่าจะมีความสูงความต่ำ มีร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะครับเริ่มจากใบหน้านะครับ จะเห็นร่องรอยของมวลสารต่างๆบนพื้นผิวนะครับ พระองค์นี้มีพระกันข้างเดียว พระเกศ ถ้าซุ้มออกไปเส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะ มีมวลสารประเภทจุดสีขาวปรากฏให้เราเห็นค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มี รอยแตกมีเส้นลักที่ฝังติดอยู่ หัวไหล่วางสมดุลนะฮะไหล่ซ้ายจะบางกว่าไหล่ขวา ซอกแขนลึกนะครับบริเวณในส่วนที่ลาดเอียงจะมีลักติดอยู่และจะเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงพื้นผิวก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ วงแขนก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตดูนะฮะดูเส้นสายต่างๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขนาดไหนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกของชื่อพิมพ์ว่าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ตรงนี้เป็นรูปร่าง ของพระบาทซ้าย ตรงนี้เป็นฐานบัว ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก มีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับ มีจุดสีขาวของผง พระพุทธคุณผงวิเศษปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ มีความงดงามมาก ในส่วนที่ลาดเอียงเราจะสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ผิวช่วงนี้ก็มีลักษณะ สูงสูงต่ำต่ำ ตรงนี้น่าจะเป็นเม็ดทองคำนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุด หัวฐานด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นลักที่ยังติดอยู่ ปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ ผิวก็ยังมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะ ปลายจะตัดเฉียงเล็กน้อย ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงเม็ดทองคำนะครับ ปกติในมวลสารพระสมเด็จจะมีการผสม พวกทองคำลงไปด้วยนะฮะ เช่นอาจจะเป็นทองคำเปลว ที่ปิดบนองค์พระนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ ซึ่ง เป็นการผสม ทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นวาระพิเศษอาจจะเป็นเศษทองคำเป็นชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดทองคำนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ ภาพนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นลักที่ยังหลุดไม่หมด พื้นผิวส่วนนี้ก็มีสูงสูงต่ำต่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นฝั่งขวานะฮะ พื้นผิวก็มีมวลสาร มีรอยแตก ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึง เนื้อที่มีความแกร่ง เนื้อที่มีจุดสีขาวเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มี ลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ อันนี้เป็นลักที่ยังหลุดไม่หมด พระสมเด็จที่มีลักนะฮะ ถ้าเจอก็ เก็บได้ก็เก็บนะฮะ เพราะว่า เป็นการยืนยันว่า เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง อันนี้ แสดงให้เห็นถึงมวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ พวกเศษว่านก็มีนะฮะ พวกหินมงคลก็มี พวกลักเก่าก็มีนะครับ แล้วก็มี จุด สีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้อง กำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ พระสมเด็จองค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ ก็แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ เส้นของลำคอก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะ แกะพิมพ์ได้ปราณีตนะครับ เนื้อหาวันณะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ซึ่งน่าจะเกิดน้ำลักที่ลงไว้นะครับ พระสมเด็จไม่ว่าจะสีไหนนะฮะ ถ้าแตกหรือหัก ข้างในก็เป็นสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะฮะว่า เป็นเรื่องจริงนะครับ สมัยก่อน เทคโนโลยีไม่ได้มีมากเหมือนปัจจุบันนะฮะ การศึกษาสะสม ก็มาศึกษาในเรื่องของเนื้อพระโดย อ้างอิงจาก มวลสารต่างๆที่บันทึกไว้ในตำรับตำรานะครับ อย่างเช่น เนื้อชานหมาก หรือ เนื้อ ฟักทอง เนื้อขนุน เนื้อข้าวเหนียว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ปัจจุบัน เมื่อเราพิสูจน์แล้วว่าในเนื้อพระ เป็นสีขาวของปูนเปลือกหอย ดังนั้น ก็ควรจะ เลิกใช้ ตำรับตำราแบบเก่านะครับ สีของพระสมเด็จ จะเปลี่ยนไปเนื่องจาก สภาพแวดล้อมในการเก็บ หรือเกิดจาก น้ำลักหรือ หรือ ยางไม้ต่างๆที่ถูกชุบไว้นะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังนะฮะบริเวณส่วนบน เนื้อก็มีความแกร่งนะฮะมองแล้ว เหมือนหินอ่อนนะครับ ในเนื้อก็มีจุดดำจุดแดง มี จุดสีขาวนะครับ มีเศษลักเก่าเศษว่านเก่าปรากฏให้เราเห็น การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะ ก็ต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามหลักธรรมชาติวิทยานะครับ พระองค์นี้มวลสารค่อนข้างจะเล็กละเอียดนะฮะเพราะว่า เป็นเม็ดเล็กๆพวกจุดดำจุดแดงทั้งหลายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นลักเก่านะฮะ มวลสารในพระสมเด็จนะฮะจะไม่มีตายตัวนะครับ บางชุดก็ชิ้นใหญ่บางชุดก็ชิ้นเล็กนะครับ บางชุดก็ปรากฏทองคำให้เราเห็นบางชุดก็ปรากฏ ดินสีต่างๆให้เราเห็นนะครับก็แล้วแต่ วาระและโอกาสในการสร้างในขณะนั้นนะครับ ประเดี๋ยวเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่อายุไม่ถึง พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์หรือทำด้วยเรซินนะครับ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะฮะจะกระจายหายไป ก็ถือว่าเป็น ตัวช่วยในการที่เราจะคัดเลือกพระสมเด็จ ที่จะ นำมาครอบครองบูชานะครับ น้ำยาก็ทำเองได้นะครับ ก็คือใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วนนะครับ แล้วก็นำมาใส่ขวดประเภท คล้ายๆกับขวดยาหยอดตานะฮะ ก็นำมาใช้ได้ ตอนนี้เราถึงตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์แล้วนะครับ ปรากฏว่า น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมงดงามนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เรา ถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออกแล้วก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูความงดงามดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพดูมวลสารนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำนะครับ อันนี้เป็นก้อนพระสมเด็จเก่าอันนี้เป็นรอยแตก แล้วก็มีเส้นรักฝังติดอยู่นะครับ ซอกแขนก็ลึกนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาหนา เส้นจุ้มก็มีการเซตตัวเส้นสายม้วนเข้านะครับ ตามนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะสังเกตดูผิวนะฮะมีสูงมีต่ำ พระที่มีความเก่าเท่านั้นที่จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะของเม็ดพระสมเด็จเก่านะครับ อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้มีทองคำปรากฏอยู่บนองค์พระนะครับก็ถือว่า โอเคนะฮะเพราะว่าบางครั้งทองคำที่ผสมอยู่ในมวลสาร อาจจะซ่อนอยู่ในเนื้อพระก็ได้นะครับ การมีทองคำอยู่ในองค์พระนะฮะก็แสดงถึง ความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ เพราะว่าทองคำนี่เป็น แร่ธาตุที่มีคุณค่าตั้งแต่โบราณกาลนะครับอันนี้เป็นเส้น วาสนานะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายขององค์พระ เส้นชายจีวรเป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เส้นสายงดงาม เป็นพระสมเด็จยุคปลายสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ มวลสารจัดจ้าน แล้วก็ มีทองคำด้วยนะครับ เอาขึ้นคอบูชาก็ไม่อายใครนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ